สวัสดีกันตอนเช้าๆ ครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะ เช้านี้คบกันแบบเปิดเผย <laughs> บ่ปิดบ่บังนะครับพี่น้อง <laughs> จะไปถิ่มใส่บุหมวกก็ได้ <laughs> อ่ะ เอาบรรยากาศของสวนมาฝากคือเก่า มื้อนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งพืชนักเลงนะครับพี่น้อง พืชนักเลงนะ เป็นจั่งใดพืชนักเลง เก่งบ่ เก่งมาเลยเกเรบ่ พืชนักเลงในที่นี้หมายถึงพืชที่มีศัตรูเยอะนะครับพี่น้อง ปลูกก็ยาก เลือกขี้ดินนะครับพี่น้อง <laughs> คันบ่ฝีมือก็บ่ได้กินนะครับ บ่อึดแต่ผู้อยากฆ่าพืชนักเลง อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นพืชอะไรนั่น เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อ่ะ เจอแล้วพี่น้อง นี่ครับ คือพืชนักเลง จะได้จำพืชนักเลง <laughs> บ่อึดแต่ผู้อยากฆ่าพี่น้อง ศัตรูหลายหลายนะครับ เลือกดินอีกต่างหากนะครับ นั่นก็คือมะเขือเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบรรดาเซียนชาวสวนทั้งหลาย ให้นิยามว่าพืชนักเลงว่าซั่น ให้ฉายาว่าพืชนักเลงก็คือ พืชที่บ่อึดแต่ผู้อยากฆ่า และก็เป็นพืชที่ท้าทายความสามารถพอสมควรนะครับพี่น้อง คือบางท่านก็ปลูกมะเขือบ่ได้มะเขือได้พี่น้อง ได้แต่ใบนะครับ ได้แต่ใบ เนื่องจากเขาบ่ติดหมากติดผลนะครับ หรือบางเทื่อติดหมากติดผลแล้วก็ศัตรูเยอะนะครับ บ่พอสิได้ขาย ปลูกซ้ำหม่องเก่าก็บ่ได้อีกนะครับพี่น้อง ฉะนั้นต้องระมัดระวัง เอา ชาวทุ่งลองเบิ่ง ใส่กับขี้ดินดากขอบสาเนี่ยละ มันสิได้กินบ่นะครับ ประมาณ 60-70 มื้อนะครับ ประมาณ 60 มื้อเขาก็เริ่มติดดอกนะครับพี่น้องนะ ติดดอกนะครับ แต่ช่วงนี้เขาก็จะต้องบำรุงด้วยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก สูตรของเขาคือเก่านะครับ แต่ถ้าผู้ใดอยากจะบำรุงหมากของเขาให้มีรสชาติกรอบหวานนะครับ ก็อาจจะมีเสริมด้วยธาตุอาหารเสริมนะครับพี่น้อง ธาตุอาหารเสริมนะครับ อาจจะมีพวกวิตามิน แร่ธาตุต่างๆ ที่ฉีดพ่นทางใบเสริมนะครับพี่น้อง ในกรณีที่พี่น้องปลูกแบบหลายๆ ปลูกเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกครับ เพื่อเน้นรสชาติเนาะนะครับ ปุ๋ยหวานจั่งซี้พี่น้อง โพแทสเซียมนะครับ ทำให้ผลหวานกรอบนะครับพี่น้อง แซ่บว่าซั่นเด้ นี่ครับ แมงนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะแมงจีนูนนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งมานี่ แมงจีนูนแตกยาบๆ ออกมา เนี่ย ตัวหนึ่งนี่กินเพลิน กินเพลินพี่น้อง แกล้งแล้วยังบ่ยอมหนี ต้องใส่อิ่มแล้วจนไปบ่เป็น <laughs> กินแล้วจนหลับ <laughs> นี่ครับคือศัตรูของเขาเนาะนะครับ แมงนะครับ ทีม ตอนขวัญใจชาวทุ่งย่างมานี่ หุ่มผึกเต็มหัวหนึ่ง <laughs> นะครับ มันสิเข้าใจว่าแปลงผักนี่จะได้บ่ฮู้ แต่พอข้าวก็พากันหนีว่า มันก็สิว่าห่างโพดผักแปลงเนี่ย <laughs> บ่พอจอ <laughs> นะครับ นี่คือมะเขือเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปลูกมาได้ประมาณ 50-60 มื้อนะครับ เริ่มติดดอกแล้วนะครับ โดยที่เขาจะเน้นที่ปุ๋ยหมักเป็นหลักนะครับพี่น้อง เพื่อปรับสภาพดินให้ได้ เนื่องจากเป็นขี้ดินดากนะครับ เป็นขี้ดินดากนะครับ บ่ว่าจะเป็นมะเขือ พริกนะครับ เป็นพืชตระกูลเดียวกันนะครับ เลือกดินคือกัน แต่พริกสิบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะครับ สิบ่ค่อยยากปานใด อันเนี้ย อันเพิ่นน่ายากนี่คือมะเขือนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ ปลูกสลับกันนะครับ พริกเขือ พริกมะเขืออยู่นำกันนะครับ จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเป็นหมากจะสิมาพาพี่น้องมาซิมอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามีหลายท่านถามเข้ามาว่าชาวทุ่งถ่ายมะเขือให้เบิ่งนั่นน่ะคืองามแต่เห็นไกลๆอยู่นะ เอาใกล้ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ จองปองแจงแปง แต่บ่ได้ตามหาน้องแดงเด้ จองปองแจงแปง <laughs> แมงเมียนพี่น้องนะครับ ฮะ มาไล่มาอย่างนี้เลย เทื่อก็ก่อนจะเข้านอนนะครับพี่น้อง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็พากันมาครับ ยายแก้วพากันมาเก็บแมงออกนะครับพี่น้อง ยามคืนจะเห็นหลายนะครับ โดยเฉพาะแมงที่ชาวทุ่งให้เบิ่งมาหั่นละนะครับพี่น้อง เป็นแมงกินูนเล็กนะครับ คันเอาไปขั่วก็บ่พอสิได้ขั่ว พอดีกระเทินนะพี่น้องครับ คันหลายแท้ๆก็สิสั่นใส่คุไปขั่วอยู่ดอก อันนี้บ่หลายนะครับ อ่ะ นี่พามาเบิ่งพืชนักเลง พืชที่ศัตรูเยอะนะครับพี่น้อง บ่อึดแต่แนวอยากฆ่า บ่อึดแต่แนวอยากเมี้ยน <laughs> อ่ะ ทางนี้อีกนำนะครับ ปลูกพอได้กินพี่น้องครับ ปลูกพอได้กินสับกันไป ตัวนี้มันเป็นดอกขาวบ่เนี่ย เพราะว่าอยู่ในซอง อยู่ในรูปของบนซองอันหั้นเป็นดอกสีม่วง หมากขาวมนๆ แต่ว่าอันนี้ดอกขาว อ่ะ นี่สิเป็นจังไดนะครับ อาจจะมีการปนมาของเมล็ดพันธุ์ก็ได้ ในส่วนที่เขาเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ โอเค ฝั่งทางนี้นะครับ ใกล้กับบ้านลูกพี่ใหญ่เพิ่น ลอดตีนไก่แม่ลูกอ่อนมาสงาบสะเงย โดยเฉพาะหลุมนี่ ปลูกสามเป็นเที่ยว เป็นเทื่อที่สามแล้วนะครับพี่น้อง สองเทื่อแรกไก่แม่ลูกอ่อนเมี้ยนเอาข้อพับข้ออ่อนตายเสร็จ เดี๋ยวเอามาปลูกใหม่นะครับ สังเกตว่าขึ้นซ้ากว่าหมู่นะครับ ขึ้นซ้ากว่าหมู่เนื่องจากถืกไก่แม่ลูกอ่อนบายเอา นะครับ หลังจากมันติดหมากติดดอกนะครับ เราก็จะได้ทำการตัดแต่งใบแก่หรือใบที่อยู่ข้างล่างนี่ออกนะครับ เพื่อให้เขาแตกแขนงขึ้นมานะครับพี่น้อง แขนงของเขาก็คือตัวนี้นะครับนี่ ตัวที่จะแตกขึ้นมาเป็นกิ่งก้านอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราบ่ตัดใบออกนะครับ ตัวแขนงก็จะแตกยาก ก็จะต้องมีการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบใหญ่ออกนะครับ ใบแก่ๆ ซุมเบิดสภาพ อยู่เปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยซิ ตัดออกนะครับ อันนี้บ่แม่นใบเป็นโรคเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่ใช่เป็นโรคนะครับพี่น้อง แต่ถืกไฟลนนะครับ นั่นก็คือยายแก้วแฟมิลี่มาจูดกลางผักขาแห้งอยู่นี่นะครับ ลุกบึ้ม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 มาด้านนี้รับความร้อนก็เลยโดนไฟลน ไฟรวบ บ้านเฮาเอิ้นไฟรวบนะครับพี่น้องนะ บ่แม่นโรคนะครับ ไม่ใช่โรคนะครับพี่น้อง ก็คือพยายามรักษาเต็มที่บ่ให้เกิดโรคนะครับ โดยเฉพาะดินขี้ดินดากดินเหนียวนี่นะครับ เสี่ยงต่อการเกิดโรคขนาด โดยเฉพาะมะเขือนะครับพี่น้อง แต่เฮาก็จะต้องมีสมุนไพร มีเชื้อราที่เป็นประโยชน์นั่นก็คือไตรโคเดอร์มา ก็คือดินหมักขุยไผ่นั่นแหละนะครับ ที่ขวัญใจชาวทุ่งได้เอามาใส่นำนะครับ เพื่อป้องกันโรคทางดินนะครับพี่น้อง อันที่จะเกิดกับฮากกับต้นเขานะครับ ก็รู้สึกว่าจะช่วยได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับพี่น้อง นั่นก็คือดินขุยไผ่หมักนะ ที่ชาวทุ่งหมักโมโลกๆแล้วเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ เอามาใส่นะครับ ก็สามารถป้องกันบ่ให้เกิดโรคเน่า ฮากเน่าตามดินนะ ถึงแม้จะเป็นดินเหนียวที่ค่อนข้างระบายน้ำยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการปรับปรุงดินโดยอินทรีย์วัตถุก็เป็นสิ่งสำคัญนะ การตัดแต่งก็ต้องตัดจังสิออกนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นใบอยู่ข้างล่างนะครับ ใบข้างล่างนี่นะครับพี่น้อง ถืกหมู่บังเบิดนะครับ บ่สามารถสังเคราะห์แสงได้ สิสังเคราะห์แสงได้บ่เต็มที่ ตัวที่จะสังเคราะห์แสงได้เต็มที่ก็คือใบข้างบนที่ได้รับแดด ฉะนั้นซุมข้างล่างใหญ่ๆ เปิ้งเซิงเปิ้งซางนี่นะครับ ถ้าบ่นั่นเฮาก็ต้องมีการตัดแต่งออก นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ คันกินได้สองใบนี่ก็ผัดอิ่มเลยพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นมะเขือกินใบ มะเขือกินใบจะมีพันธุ์สำหรับกินใบต่างหาก สิบ่ขนจังซี่ ใบของเขาสิหวานกรอบคือใบคะน้า คือจะได้มาปลูกอยู่ เมื่อบ่เป็นหมากก็กินใบมันนี่แหละแทนนะครับพี่น้อง อ่ะ พาพี่น้องมาดูพืชนักเลง หรือพืชที่ปลูกยากนะครับ ปลูกซ้ำหม่องเก่าก็บ่ได้เด้ ปลูกซ้ำหม่องเก่านี่ ถ้าในกรณีปลูกเพื่อการค้าการขายนี่ พี่น้องจะขาดทุนเลย เนื่องจากว่าหมากมันบ่เต็มที่ แล้วก็เกิดโรคง่ายนะครับ มะเขือเนาะพี่น้องเนาะ พี่ เดี๋ยวว่างจะได้มาแต่งใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ <coughs> พริกก็กำลังงาม อ๋อ อันนี้ก็เขือคือกัน แต่ว่ามะเขือเทศบ่เนี่ย นาโม แต่บ่แม่น เทศก็คือมะเขือเลนนี่แหละนะครับ คันพันธุ์ต่างๆนะ เขาจะเอิ้นเทศเลยดอก เช่นเป็ด เป็ดกับเป็ดเทศนะครับ ต่างจากเป็ดพื้นบ้านทั่วไป มะเขือคันต่างจากมะเขือพื้นบ้านทั่วไปก็มะเขือเทศ มันคันบ่คือมันนั่นสำปะหลัง บ่คือมันเขานก บ่คือมันป่าก็มันเทศ <laughs> คันอะไรสีต่างๆหมู่น่ะสิเอิ้นเทศโลดดอก <laughs> นี่คือกันมะเขือเทศนะ อ่ะ ก็กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเป็นหมากนะครับ ส่วนมะเขือเทศนี่นะครับพี่น้อง เมื่อเขาติดหมากติดผล ต้นเขาก็จะยุบไปนะครับ ถึงจะบำรุงปานใดมันก็บ่ขึ้น เนื่องจากว่าถึงอายุขัยของเขาแล้วนะครับ ที่ต่อไปก็คือจะคงจะเป็นหมากนั่นแหละที่จะสุกบัดนี้นะครับ สามารถเอาไปมาเฮ็ดพันธุ์ต่อ ก็คือเมล็ดของเขานะครับพี่น้องนี่ จนนั้นก็สุกเนาะ นะครับ ก็ได้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เขาปรุงขึ้นนี่แหละมาใส่นะครับ เฮ็ดให้หมากดกนะครับ ลูกดกมากเลยมะเขือเทศเนี่ย กินบ่หวาดบ่ไหว อันนี้ก็หอมป้อม อ่ะ สำหรับแปลงผักท่านที่สนใจเกี่ยวกับผักกับหญ้านะครับ ก็ติดตามที่ช่องยายแก้วแฟมิลี่ได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นฮื้อผ้าดำแล้วบัดนี้นะครับ เป็นผักกวางตุ้งนะครับ เอา คลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ บัดนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจ ชาวทุ่งนะครับ บัดเสียลาบ่ต้องเบิ่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันล้างหน้าอยู่ <laughs> นะครับ อ่ะ คลิปต่อๆ ไปจั่งเบิ่งกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้เอาพืชนักเลงมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ว่าปลูกในสภาพดินแบบนี้ละนะครับ ดูแลจั่งใด บำรุงจั่งใด แล้วก็ปัญหาต่างๆ เป็นจั่งใดนะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ